โอเคนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมพอดี มันมืดนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้ามารับรถนะครับ ก็เราก็ทดสอบให้ดูเลยนะครับ การใช้งานนะครับ การดูแลรักษาแล้วก็ ยกหนักได้ไหมอะไรยังไง ก็เดี๋ยวทดลองดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่เต็มๆเลยครับผม การที่เราใส่ทดสอบเยอะๆนะครับ ก็ เราเป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่า ดัมเรานะครับ ที่ผมพูดมาทุกคลิปนะครับ มันต้องใช้งานได้จริงนะครับ แบกแค่ไหนมันก็ไหวนะครับผมที่ใส่เยอะๆนี่ก็เพื่อทดสอบว่ามันยกได้ยกง่ายนะครับผมเพื่อความมั่นใจของลูกค้าครับ ลองใส่ดูเต็มๆเลยนะครับผมดินเปียกๆนะครับ ก็คอยดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> หนักครับ ไม่ธรรมดา <laughs> อีกครับ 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 เหมือนจะเบาครับ <laughs> ไม่เบาครับ ดินเปียกๆถอยอีกครับ อีกนิดหนึ่งครับ
ประมาณจักตัน
พอ ครับ
ประมาณจักตัน
ประมาณ
3 ตัน
ถึกเปียกนี้เกินยังไงก็เกิน3 ตันครึ่งครับ
ยกเลยนะ
ยกเลยครับ สบายมากครับ สุดแล้วครับ เดินหน้าเลย
ตีกับบ้าน
หมดแล้วครับ เหลือนิดหนึ่ง ดินมันเปียก ดินมันเปียกมันติดฮะ <laughs> น่าจะ ไม่เคยขับครับ พุ่งนิดเดียวพอครับ นิดเดียวแล้วก็เบรกเลยครับ
นิดเดียว
เสร็จแล้วครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ ขอบคุณครับ